เปิดยอดกฐินต่าย อรทัย นำทีมทอดกฐินจังหวัดสระแก้ว เพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการเปรียญ เรียกได้ว่าทำเอาวัดแทบแตกกันเลยทีเดียว สำหรับนักร้องสาวต่าย อรทัย นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง นำทีมทอดกฐินสามัคคี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดท่ามะตูม จังหวัดสระแก้ว เพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการเปรียญ ประชาชนมาร่วมทำบุญกันแน่นวัด และยอดทำบุญกฐินสุทธิทั้งสิ้น หนึ่งล้านสี่แสนห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทห้าสิบเอ็ดสตางค์ อย่างไรก็ตาม ร่วมอนุโมทนาบุญกับคุณต่ายในครั้งนี้ด้วย